สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งหัวใจพูดโดยไม่ต้องใช้คำพูดบางรอยยิ้มสายตาหรือการกระทำเล็กๆของใครบางคนบอกเราได้มากกว่าที่คำพูดใดๆจะทำได้วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาสัญญาณลับเหล่านั้น สัญญาณที่ซ่อนอยู่ในทุกช่วงเวลาที่คุณไม่ทันสังเกตและเมื่อคุณมองเห็นมันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณเข้าใจความรักตลอดไปบางครั้งในความเงียบของชีวิตประจำวันสัญญาณเล็กๆน้อยๆสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดใดๆได้ผู้หญิงหลายคนมีวิธีสื่อสารด้วยสายตาน้ำเสียงหรือแม้แต่ท่าทางที่บ่งบอกความรู้สึก โดยไม่ต้องพูดออกมาอย่างชัดเจน แต่ผู้ชายจำนวนมากมักไม่ทันสังเกตหรือไม่เข้าใจความหมายลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเหล่านั้นและนี่คือเรื่องราวของความรักที่เกิดขึ้นในรายละเอียดเล็กๆที่มักถูกมองข้ามเมื่อเธอยิ้มให้คุณยิ้มแบบที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความอ่อนโยนมันไม่ใช่แค่รอยยิ้มปกติแต่เป็นรอยยิ้มที่บอกให้คุณรู้ว่าเธอสนใจและใส่ใจคุณยิ้มแบบนี้สามารถทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่รู้ตัวการจับสายตาของเธอในขณะที่คุณกำลังพูดหรือหัวเราะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ผู้ชายมักมองข้ามเพราะมันละเอียดอ่อนเกินกว่าที่ คำพูดจะอธิบายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นการจ้องมองเล็กน้อยหรือแม้แต่การกระพริบตาแบบพิเศษมันคือภาษาของหัวใจที่เธอสื่อสารโดยไม่ต้องเอ่ยนอกจากนี้การที่เธอใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คุณพูดเช่นเธอจำเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสิ่งที่คุณชอบหรือไม่ชอบแม้ว่าคุณจะไม่ได้คิดว่ามันสำคัญแต่สำหรับเธอแล้วมันคือเรื่องใหญ่เธอใช้เวลาฟังคุณจริงๆและใส่ใจความรู้สึกของคุณการสังเกตและการจำเรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเธอให้ความสำคัญกับคุณเกินกว่าคนทั่วไปบางครั้งเธออาจแสดงความห่วงใยด้วย การช่วยเหลือในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่ทันสังเกตเช่นการถามว่าคุณทานข้าวหรือยังการเตือนให้คุณดูแลตัวเองหรือการยื่นมือมาช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณของความรักที่แฝงอยู่ในความเอาใจใส่เพราะคนที่รักคุณจริงๆจะเห็นคุณค่าในความสุขและความสบายใจของคุณก่อนตัวเองท่าทางร่างกายก็เป็นอีกหนึ่งตัวบ่งบอกที่ผู้ชายมักพลาดเธออาจเผลอเอียงตัวเข้าหาคุณเล็กน้อยเมื่อสนทนาหรือจับมือคุณเบาๆแบบไม่รู้ตัวการใกล้ชิดทางร่างกายแบบธรรมชาตินี้มักบ่งบอกถึงความสบายใจและความสนใจในตัวคุณ การสัมผัสเล็กๆเช่นการแตะไหล่การโอบหลังหรือการนั่งใกล้คุณมากกว่าปกติล้วนเป็นภาษาที่เธอสื่อสารด้วยหัวใจอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายมักไม่ทันสังเกตคือเวลาที่เธอเปลี่ยนแปลงตัวเองเล็กน้อยเพื่อคุณเธออาจเลือกใส่เสื้อผ้าที่คุณชอบหรือปรับแต่งทรงผมและรอยยิ้มให้ดูดีขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยการพยายามทำให้ตัวเองดูน่าดึงดูดสำหรับคุณเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าหัวใจของเธออยู่กับคุณเธอไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียวแต่เพื่อต้องการให้คุณรู้สึกพิเศษเมื่ออยู่ใกล้เวลาที่เธอชอบใช้เวลาอยู่กับคุณเป็นประจำแม้จะเป็น วงเวลาสั้นๆก็ตามมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจของเธอที่จะอยู่ใกล้คุณความสนใจนี้อาจแสดงออกผ่านข้อความหรือการโทรถามสารทุกข์สุขดิบหรือแม้แต่การชวนคุณทำกิจกรรมเล็กๆร่วมกันเธอต้องการให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสำคัญและเธอเต็มใจที่จะลงทุนเวลาเพื่อคุณอารมณ์และเสียงหัวเราะของเธอก็เป็นตัวชี้วัดความสนใจในตัวคุณอย่างละเอียด เธอหัวเราะกับเรื่องตลกของคุณแม้ว่ามันจะไม่ตลกขนาดนั้นหรือเธอทำหน้าตาเศร้าหรือกังวลไปพร้อมกับคุณนั่นคือสัญญาณว่าหัวใจของเธออยู่ที่คุณความสามารถในการร่วมรู้สึกและตอบสน องค์ต่อความรู้สึกของคุณเป็นสิ่งที่บ่งบอกความรักอย่างลึกซึ้งบางครั้งเธออาจแสดงออกทางอ้อมเช่นการแนะนำเพื่อนหรือสิ่งที่เธอชอบให้คุณได้รู้จักการแชร์ความสนใจของเธอกับคุณหรือการชวนคุณไปทำสิ่งใหม่ๆที่เธอเชื่อว่าคุณจะสนุกด้วยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความพยายามที่จะเชื่อมโยงชีวิตของเธอกับคุณอย่างลึกซึ้งการสื่อสารผ่านคำพูดเล็กๆก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณเช่นเธออาจพูดถึงอนาคตในลักษณะที่รวมคุณเข้าไปหรือเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณในบริบทที่เป็นพิเศษเธอใส่ใจเลือกคำพูดเพื่อให้คุณรู้สึก ว่าคุณเป็นคนสำคัญเธอสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับความรู้สึกของคุณและเปิดใจให้คุณเข้ามาใกล้แม้แต่การแสดงออกทางอารมณ์อย่างสุภาพก็เป็นสัญญาณสำคัญ เธออาจโกรธหรือหงุดหงิดน้อยลงเวลาคุณอยู่ด้วยหรือพยายามรักษาความสงบเพื่อไม่ให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนั่นคือการปรับตัวเพื่อคุณอย่างลึกซึ้งและแท้จริงการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคุณมากกว่าความสะดวกสบายของตัวเองเป็นเครื่องยืนยันว่าหัวใจของเธออยู่ที่คุณความอดทนของเธอก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายถ้าเธอยินดีฟังเรื่องราวซ้ำซากของคุณหรือยอมรอคุณในเวลาที่คุณช้า ไม่ใช่เพียงเพราะเป็นมารยาทแต่เพราะเธออยากอยู่กับคุณและเห็นคุณมีความสุขการอดทนเหล่านี้สะท้อนความรักและความตั้งใจที่จะเข้าใจคุณอย่างแท้จริงสุดท้ายแล้วความรักที่แท้จริงมักซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผู้ชายมองข้ามการสังเกตและเข้าใจสัญญาณเหล่านี้ต้องใช้ความใส่ใจและความอดทนหากคุณเริ่มสังเกตและให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้คุณจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่ามีคนที่ใส่ใจคุณอยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คุณคิดเมื่อผู้หญิงสื่อสารด้วยหัวใจผ่านรอยยิ้มสายตาท่าทางและคำพูดเล็กๆน้อยๆนั่นคือการบอกว่า ถ้าเธอให้ความสำคัญกับคุณการรับรู้และเข้าใจสัญญาณเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นแต่ยังเปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์เติบโตอย่างลึกซึ้งความรักไม่ได้อยู่แค่ในคำพูดหรือการแสดงออกที่ชัดเจนแต่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพิเศษและสำคัญเมื่อคุณเริ่มสังเกตและเข้าใจสัญญาณเหล่านี้คุณจะเรียนรู้ว่าความรักไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดความจริงแล้วมันง่ายมากมันอยู่ในสายตารอยยิ้มการใส่ใจและความพยายามที่จะอยู่ใกล้การรับรู้และตอบสนองต่อสัญญาณเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์ ถ้าที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยความรักทุกครั้งที่คุณสังเกตและเห็นคุณค่าของสัญญาณเหล่านี้คุณกำลังเปิดใจให้กับความรักและความอบอุ่นการเข้าใจความรู้สึกของเธอไม่ใช่เรื่องยากเกินไปแต่ต้องอาศัยความใส่ใจและความตั้งใจที่จะสังเกตการทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณเข้าใจหัวใจของเธอแต่ยังช่วยให้คุณรู้จักตัวเองและความรู้สึกของคุณเองด้วยในโลกที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนการหยุดสังเกตและให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีค่าสัญญาณเล็กๆจากหัวใจของผู้หญิงสามารถเป็นตัวบ่งบอกความรักอย่างแท้จริงหากคุณเรียนรู้ที่จะมองและเข้าใจคุณจะเห็นความงดงามของความรักที่ซ่อนอยู่ในทุกการกระทำทุกคำพูดและทุกสายตาการรับรู้สัญญาณเหล่านี้ไม่ได้เพียงแต่ทำให้คุณเข้าใจความรู้สึกของเธอ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้คุณอยากเป็นคนที่ใส่ใจและรักใครสักคนอย่างแท้จริงความรักที่เริ่มจากการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆจะเติบโตเป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยความหมายทุกการกระทำเล็กๆของเธอเป็นเครื่องหมายแห่งความรักแม้คุณอาจไม่ทันสังเกตในตอนแรกแต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะมองลึกลงไป คุณจะเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกรอยยิ้มทุกสายตาและทุกการกระทำเธอไม่ได้พูดคำว่ารักออกมาแต่หัวใจของเธอสื่อสารผ่านทุกสิ่งที่เธอทำความรักในรูปแบบนี้ไม่ได้เสียงดังหรือต้องการคำยืนยันมันอยู่ในความเอาใจใส่ความห่วงใยและความตั้งใจที่จะทำให้คุณรู้สึกพิเศษและสำคัญการรับรู้สัญญาณเล็กๆเหล่านี้คือกุญแจสำคัญที่จะเข้าใจหัวใจของเธอและเชื่อมโยงหัวใจของคุณเข้ากับเธอเมื่อคุณเริ่มสังเกตความตั้งใจเล็กๆเหล่านี้คุณจะพบว่าเธอมักสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคุณเสมอเวลาที่คุณเผชิญกับความกังวลหรือความท้อ ฮาทายเธอไม่ได้เพียงแค่ฟังแต่เธอใส่ใจด้วยความเข้าใจแท้จริงเธออาจไม่พูดอะไรยาวๆแต่การที่เธออยู่ข้างๆคุณนั้นชัดเจนกว่าคำพูดใดๆเธอไม่จำเป็นต้องพูดว่าฉันอยู่ตรงนี้แต่ทุกครั้งที่คุณหันไปเธอก็อยู่ที่นั่นคอยเป็นกำลังใจและความอบอุ่นในใจบางครั้งเธอแสดงความสนใจผ่านการเล่าเรื่องราวของตัวเองเพื่อเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณสนใจเธออาจแชร์ประสบการณ์หรือความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณรักแม้ว่ามันจะดูเหมือนไม่สำคัญเธอกำลังสร้างสะพานแห่งความเข้าใจและความสัมพันธ์ซึ่งผู้ชายหลายคนมักพลาดไปเพราะมอง ข้ามรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้นอกจากนี้การสื่อสารผ่านร่างกายก็เต็มไปด้วยความหมายเธออาจยืดตัวเพื่อฟังคุณใกล้ขึ้นหรือเธอเอียงตัวเข้ามาโดยไม่รู้ตัวเมื่อคุณพูดเรื่องที่เธอสนใจจริงๆการกระทำเล็กๆเหล่านี้สะท้อนความตั้งใจของเธอที่จะอยู่ใกล้และแบ่งปันช่วงเวลานั้นกับคุณการสังเกตท่าทางเหล่านี้ต้องใช้ความใส่ใจและความละเอียดอ่อนซึ่งเมื่อคุณเริ่มสังเกตคุณจะเห็นว่าหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความปรารถนาดีและความรักที่เงียบสงบเธอยังสื่อสารความรักผ่านการตอบสนองทางอารมณ์เวลาเธอหัวเราะกับเรื่องที่คุณเล่าหรือ รู้สึกตื่นเต้นไปกับความสำเร็จเล็กๆของคุณนี่ไม่ใช่เพียงการร่วมรู้สึกแต่เป็นการสื่อสารโดยไม่ต้องพูดคำว่ารักความสุขที่เธอแสดงออกนั้นสะท้อนให้เห็นว่าเธอใส่ใจในความรู้สึกของคุณและความสุขของคุณคือความสุขของเธอด้วย อีกหนึ่งสัญญาณที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลังคือการที่เธอทำให้ตัวเองอยู่ในช่วงเวลาที่คุณอยู่การจัดสรรเวลาให้คุณแม้ในวันที่เธอมีภารกิจมากมายหรือการพยายามปรับเปลี่ยนแผนเล็กๆเพื่อให้คุณได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันล้วนเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความตั้งใจและความเอาใจใส่ เธอไม่ได้ทำเพราะต้องการคำชมแต่เพราะหัวใจของเธอปรารถนาที่จะอยู่ใกล้คุณและการฟังอย่างตั้งใจก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ชัดเจน เธอจำคำพูดของคุณแม้เพียงเล็กน้อยและเอาไปพูดซ้ำหรือทำตามในเวลาต่อมานี่คือสัญญาณของการใส่ใจอย่างแท้จริงเพราะเธอให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณคิดรู้สึกและต้องการการฟังและตอบสนองอย่างมีความหมายสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและเต็มไปด้วยความอบอุ่นเมื่อคุณเริ่มสังเกตความใส่ใจในเรื่องเล็กๆเหล่านี้คุณจะเห็นว่าเธอมักแสดงความรักผ่านการทำสิ่งที่คุณไม่ทันสังเกตเช่นการเตรียมของโปรดให้คุณล่วงหน้าหรือการเลือกสิ่งที่เหมาะสมสำหรับคุณเธอไม่ต้องการให้คุณเห็นความพยายามเหล่านี้เธอทำเพราะหัวใจของเธอต้องการให้คุณสบายใจและมีความสุขในบางครั้งเธออาจแสดงออกทางอ้อมเช่นการส่งข้อความสั้นๆแสดงความห่วงใยหรือการสอบถามสารทุกข์สุขดิบการติดต่อแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจของเธอที่จะให้คุณรู้สึกว่ามีคนอยู่เคียงข้างความสม่ำเสมอในการแสดงความใส่ใจแบบนี้สะท้อนความรู้สึกที่จริงใจและมั่นคง สัญญาณเหล่านี้ยังซ่อนอยู่ในการกระทำประจำวันเธออาจช่วยคุณจัดการเรื่องเล็กๆที่คุณไม่ทันคิดเอง เช่นการแนะนำวิธีแก้ปัญหาเล็กๆหรือการเตือนความปลอดภัยการกระทำเหล่านี้อาจดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วเป็นการแสดงความรักในรูปแบบที่ลึกซึ้งและยั่งยืนความอดทนก็เป็นสัญญาณของความรักเธออาจยอมฟังเรื่องเดิมๆหรือรอคุณในเวลาที่คุณช้าทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความจำเป็นแต่เกิดจากความปรารถนาที่จะอยู่กับคุณและเข้าใจคุณเธออดทนไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อความสัมพันธ์และหัวใจที่เชื่อมโยงกับคุณความสนใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อให้คุณสนใจหรือการร่วมทำกิจกรรมที่คุณชอบแม้เธออาจไม่คุ้นเคยเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของความ รักเธอพยายามปรับตัวและเชื่อมโยงชีวิตของเธอกับคุณการลงทุนเวลาและความพยายามนี้สะท้อนความจริงใจและความตั้งใจลึกซึ้งนอกจากนี้สัญญาณทางร่างกายยังแสดงความสนใจอย่างละเอียดเธออาจเผลอเอื้อมมือไปสัมผัสเล็กๆหรือสบตาคุณนานกว่าปกติการเคลื่อนไหวเล็กๆเหล่านี้แสดงถึงความรู้สึกที่แท้จริงเพราะร่างกายมักตอบสนองต่อหัวใจโดยไม่ต้องใช้คำพูดเสียงหัวเราะการแสดงอารมณ์และการแสดงความสนใจอย่างแท้จริงเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเข้าใจหัวใจของเธอเธอหัวเราะกับสิ่งที่คุณทำแม้จะเป็นเรื่องเล็ก เธอเสียสละความสะดวกสบายของตัวเองเพื่อให้คุณมีความสุขและเธอใส่ใจรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้มากกว่าที่คุณคิดเวลาที่เธอพูดถึงอนาคตหรือวางแผนบางอย่างเธออาจทำให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในนั้นแม้ว่าจะไม่ชัดเจนในตอนแรกการที่เธอใส่คุณเข้าไปในความคิดเกี่ยวกับอนาคตแสดงถึงความตั้งใจที่จะให้คุณอยู่ในชีวิตของเธออย่างแท้จริงเธอยังแสดงความรักผ่านการสื่อสารเชิงบวกการชื่นชมความสามารถหรือคุณสมบัติของคุณแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กการชื่นชมและการยกย่องเล็กๆเหล่านี้คือการแสดงความใส่ใจอย่างละเอียดอ่อนซึ่งผู้ชายมักมอง ข้ามแต่มีค่ามากสำหรับความสัมพันธ์ความรักของเธอยังสะท้อนอยู่ในความพยายามทำให้คุณรู้สึกสบายใจและปลอดภัยในทุกสถานการณ์เธอปรับตัวตามอารมณ์ของคุณและพยายามทำให้ทุกการพบเจอเป็นช่วงเวลาที่พิเศษการใส่ใจเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ต้องพูดด้วยคำพูดแต่คุณจะรับรู้ได้ทันทีเมื่ออยู่ใกล้ทุกท่าทีการกระทำและคำพูดเล็กๆของเธอล้วนเป็นสัญญาณของหัวใจที่ซื่อสัตย์การสังเกตสัญญาณเหล่านี้ทำให้คุณเข้าใจความรักในรูปแบบที่แท้จริงและช่วยให้คุณเห็นว่าความรักไม่ได้อยู่แค่คำพูดหรือการแสดงออกชัดเจนแต่ซ่อนอยู่ในทุกการกระทำเล็กๆที่แฝงด้วยความใส่ใจเมื่อคุณให้ความสำคัญกับรายละเอียดเหล่านี้คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความรักคือการใส่ใจการเห็นค่าในความสุขของอีกฝ่ายและการสร้างความเชื่อมโยงที่มั่นคงและยั่งยืนการรับรู้และตอบสนองต่อสัญญาณเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีคุณค่าทุกครั้งที่คุณสังเกตและเห็นความพยายามของเธอคุณจะเข้าใจว่าความรักซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆเสมอการมองเห็นสัญญาณเหล่านี้ไม่เพียงทำให้คุณเข้าใจหัวใจของเธอแต่ยังช่วยให้คุณเรียนรู้ที่จะรักและเอาใจใส่ใครสักคนอย่างแท้จริงการสังเกตและใส่ใจในสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องอาศัยความตั้งใจความละเอียดอ่อนและความใส่ใจในสิ่งที่เธอทำทุกวันการรับรู้ความรักในรายละเอียดเล็กๆทำให้คุณเห็นความงดงามของความสัมพันธ์ที่แท้จริงและเปิดโอกาสให้หัวใจของคุณตอบสนองด้วยความรักเช่นเดียวกันทุกการกระทำเล็กๆของเธอคือภาษาของหัวใจแม้คุณอาจไม่ทันสังเกตในตอนแรกแต่เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะมองลึกลงไปคุณจะเห็นความรักที่แท้จริงซ่อนอยู่ในทุกสายตารอยยิ้มและทุกการกระทำเธอไม่จำเป็นต้องพูดคำว่ารัก แต่หัวใจของเธอสื่อสารผ่านสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันความรักในรูปแบบนี้ไม่ได้เสียงดังหรือหวือหวามันอยู่ในความเอาใจใส่ความห่วงใยและความตั้งใจที่จะทำให้คุณรู้สึกสำคัญ การสังเกตและเข้าใจสัญญาณเหล่านี้คือกุญแจสำคัญที่จะเข้าใจหัวใจของเธอและเชื่อมโยงหัวใจของคุณเข้ากับเธอเมื่อคุณเริ่มมองลึกลงไปในรายละเอียดของสัญญาณเล็กๆเหล่านั้นคุณจะพบว่าเธอไม่ได้เพียงแค่ปรากฏตัวในชีวิตคุณแต่เธอใส่ใจในทุกช่วงเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันทุกคำพูดทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อยเป็นหลักฐานของความรู้สึกที่แท้จริงเวลาเธอถามคุณว่าคุณรู้สึกอย่างไรเธอไม่ได้ถามเพียงเพราะมารยาทแต่เพราะหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความห่วงใยและความตั้งใจที่จะเข้าใจคุณอย่างแท้จริงเธอยังสื่อสารความรักผ่านการสังเกตอย่างละเอียดเธอจำได้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรและแม้แต่เรื่องเล็กๆที่คุณคิดว่าไม่สำคัญสำหรับเธอทุกสิ่งเหล่านี้มีค่าเธอใส่ใจความรู้สึกของคุณและปรารถนาที่จะทำให้คุณมีความสุขเธออาจปรับเปลี่ยนบางสิ่งในชีวิตของเธอเพื่อคุณโดยไม่ต้องให้คุณรู้สึกถึงความพยายามนั้นความละเอียดอ่อนเช่นนี้มักพลาดไปจากสายตาผู้ชายแต่สำหรับผู้ที่สังเกตอย่างลึกซึ้งจะเห็น ความรักที่เธอซ่อนอยู่ในทุกสิ่งที่ทำบางครั้งการกระทำของเธอไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด เธออาจยืนอยู่ใกล้คุณในเวลาที่คุณเผชิญความเครียดหรืออยู่กับคุณในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอ่อนแอการอยู่เคียงข้างอย่างเงียบๆนี้เป็นภาษาที่ชัดเจนที่สุดเธอไม่จำเป็นต้องบอกว่ารักคุณเพราะทุกการกระทำของเธอได้บอกแล้วว่าคุณสำคัญต่อเธอเพียงใดการสังเกตท่าทางของเธอเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ไม่ควรมองข้ามเวลาเธอหัวเราะกับเรื่องที่คุณเล่าแม้เพียงเรื่องเล็กๆเธอไม่เพียงแค่หัวเราะเพราะสนุกแต่เพราะหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสนใจในตัวคุณการที่เธอเอียงตัวเข้าหาคุณการสบตาคุณนานกว่าปกติหรือแม้แต่การเอียงหัวฟังคุณด้วยความตั้งใจทุกการกระทำเหล่านี้สะท้อนความรู้สึกที่เธอไม่สามารถซ่อนอีกหนึ่งสัญญาณคือความพยายามของเธอที่จะเชื่อมโยงชีวิตของเธอกับคุณเธออาจชวนคุณไปทำสิ่งที่เธอสนใจแม้สิ่งนั้นจะไม่ใช่ความชอบของคุณโดยตรงแต่เธอต้องการแบ่งปันช่วงเวลาพิเศษกับคุณความตั้งใจเช่นนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าเธอให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความเข้าใจเมื่อคุณสังเกตเธอในรายละเอียดเล็กๆคุณจะเห็นว่าเธอมักแสดงความรักผ่านการช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทนเธอคอยสนับสนุนคุณในเรื่องที่คุณไม่ทันคิดหรือคอยเตือนคุณถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ต้องบอกชัดเจนการกระทำเล็กๆเหล่านี้สะท้อนความตั้งใจของเธอที่อยากให้คุณมีความสุขและสบายใจ สัญญาณเหล่านี้ยังปรากฏในความสม่ำเสมอของการติดต่อสื่อสารเธออาจส่งข้อความสั้นๆเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบหรือแม้แต่การส่งรอยยิ้มเล็กๆผ่านสายตาและการกระทำความสม่ำเสมอและความตั้งใจเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นการสื่อสารโดยหัวใจที่แท้จริงความอดทนและการยืดหยุ่นของเธอเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของความรักเธอยินดีรอคุณแม้ว่าคุณจะมาช้าหรืออดทนฟังเรื่องซ้ำๆของคุณโดยไม่แสดงความหงุดหงิดความอดทนเหล่านี้สะท้อนความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์และหัวใจของคุณให้มั่นคงเธอยังแสดงความรักผ่านการปรับตัวและการลงทุนเวลาแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆเธอพยายามทำให้สิ่งต่างๆเป็นไปอย่างที่คุณสะดวกสบายเธอเลือกทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีและหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจทำให้คุณกังวลสิ่งเหล่านี้สะท้อนความรักที่เงียบสงบแต่ทรงพลังบางครั้งสัญญาณของเธออยู่ในเสียงหัวเราะและอารมณ์ของเธอเธอ หัวเราะไปกับคุณแม้เพียงเรื่องเล็กเธอเสียสละความสะดวกสบายของตัวเองเพื่อให้คุณมีความสุขและเธอใส่ใจรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้มากกว่าที่คุณคิดการรับรู้สัญญาณเหล่านี้ต้องอาศัยความใส่ใจและความละเอียดอ่อนแต่เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะสังเกตคุณจะเห็นความรักที่ซ่อนอยู่ทุกที่เวลาที่เธอพูดถึงอนาคตหรือวางแผนบางอย่างเธอมักทำให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวแม้ว่าจะไม่ชัดเจนในตอนแรกการที่เธอใส่คุณเข้าไปในแผนการและความคิดเกี่ยวกับอนาคตแสดงถึงความตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมั่นคงการสื่อสารเชิงบว กอดและคำชมเชยเล็กๆก็เป็นสัญญาณที่สำคัญเธออาจชื่นชมความสามารถของคุณหรือยกย่องคุณในเรื่องเล็กๆแม้จะดูไม่สำคัญแต่สิ่งเหล่านี้สะท้อนความใส่ใจอย่างละเอียดอ่อนและเป็นแรงผลักดันให้คุณรู้สึกมั่นใจและพิเศษการแสดงความห่วงใยและการปรับตัวตามอารมณ์ของคุณเป็นอีกสัญญาณ เธอทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจและเพื่อให้ทุกช่วงเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขการใส่ใจรายละเอียดเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่สะท้อนหัวใจที่ต้องการเชื่อมโยงกับคุณอย่างแท้จริงทุกการกระทำคำพูด และท่าทางของเธอเป็นภาษาของหัวใจแม้คุณอาจไม่ทันสังเกตในตอนแรกแต่เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะสังเกตลึกลงไปคุณจะเห็นความรักที่แท้จริงซ่อนอยู่ในทุกสายตารอยยิ้มและการกระทำเธอไม่ได้พูดคำว่ารักแต่ทุกอย่างที่ทำอยู่บอกคุณว่าเธอใส่ใจคุณความรักแบบนี้ไม่ต้องเสียงดังหรือหวือหวามันอยู่ในความเอาใจใส่ความห่วงใยและความตั้งใจที่จะทำให้คุณรู้สึกสำคัญการสังเกตและเข้าใจสัญญาณเล็กๆเหล่านี้คือกุญแจสำคัญที่จะเข้าใจหัวใจของเธอและเชื่อมโยงหัวใจของคุณเข้ากับเธออย่างแท้จริงทุกครั้งที่คุณสังเกตและเห็นความพยายามของ ถ้าคุณจะเข้าใจว่าความรักอยู่ในรายละเอียดเล็กๆเสมอการมองเห็นสัญญาณเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณเข้าใจหัวใจของเธอแต่ยังช่วยให้คุณเรียนรู้ที่จะรักและเอาใจใส่ใครสักคนอย่างแท้จริงการสังเกตและใส่ใจในสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องอาศัยความตั้งใจความละเอียดอ่อนและความใส่ใจในทุกสิ่งที่เธอทำการรับรู้ความรักในรายละเอียดเล็กๆทำให้คุณเห็นความงดงามของความสัมพันธ์และเปิดโอกาสให้หัวใจของคุณตอบสนองด้วยความรักเช่นเดียวกันทุกการกระทำเล็กๆของเธอคือภาษาของหัวใจแม้คุณอาจไม่ทันสังเกตในตอนแรกแต่เมื่อ คุณเรียนรู้ที่จะมองลึกลงไปคุณจะเห็นความรักที่แท้จริงซ่อนอยู่ในทุกสายตารอยยิ้มและทุกการกระทำเมื่อคุณเริ่มสังเกตความละเอียดเล็กๆเหล่านี้คุณจะเห็นว่าเธอไม่เพียงแต่ใส่ใจคุณในแง่ของการสนทนาแต่ยังใส่ใจในชีวิตของคุณอย่างรอบด้านเธอสังเกตความรู้สึกของคุณแม้ในช่วงเวลาที่คุณคิดว่าไม่มีใครสังเกตเธอจับความเปลี่ยนแปลงเล็กๆในน้ำเสียงหรือท่าทางของคุณและตอบสนองด้วยความอ่อนโยนอย่างเป็นธรรมชาติการตอบสนองเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะมารยาทแต่เกิดจากความปรารถนาที่แท้จริงของหัวใจที่อยากเห็นคุณมีความสุขและปลอดภัยเวลาที่คุณเล่าเรื่องราวหรือแชร์ความคิดกับเธอเธอไม่เพียงแค่ฟังแต่เธอแสดงความสนใจอย่างแท้จริงการถามคำถามการตอบกลับเล็กๆน้อยๆหรือการแสดงสีหน้าอย่างเข้าใจเป็นสิ่งที่บอกว่าหัวใจของเธออยู่ที่คุณแม้ว่าจะไม่มีคำพูดใดๆที่ชัดเจนแต่ทุกการกระทำล้วนสื่อสารว่าคุณมีความสำคัญต่อเธอเกินกว่าที่คำพูดจะบรรยายอีกหนึ่งสัญญาณที่ผู้ชายมักมองข้ามคือความพยายามของเธอในการสร้างความทรงจำร่วมกับคุณเธออาจเลือกทำสิ่งที่คุณสนใจหรือพาคุณไปทำกิจกรรมที่คุณชอบแม้ว่ามันอาจไม่ใช่สิ่งที่เธอชอบโดยตรง แต่เธอเลือกสิ่งนั้นเพราะหัวใจของเธอต้องการสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจที่ลึกซึ้งกับคุณทุกความพยายามเล็กๆเหล่านี้คือภาษาของความรักที่แท้จริงเวลาที่เธอแสดงความห่วงใยแม้เพียงเรื่องเล็กๆเช่นการถามว่าคุณทานข้าวหรือยังหรือการเตือนให้คุณดูแลตัวเองนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสัญญาณของความรักที่เงียบสงบและมั่นคงเธอไม่ได้แสดงออกเพื่อเรียกร้องความสนใจแต่เพื่อให้คุณรู้สึกอบอุ่นและมั่นใจว่าเธออยู่ข้างๆคุณเสมอสัญญาณของความรักยังปรากฏผ่านการสัมผัสทางร่างกายที่ละเอียดอ่อนเธออาจเอียงตัวเข้าหา คุณเมื่อสนทนาหรือเผลอแตะมือคุณเบาๆการกระทำเหล่านี้เป็นภาษาที่เธอใช้สื่อสารหัวใจโดยไม่ต้องใช้คำพูดการใกล้ชิดทางร่างกายแบบธรรมชาติบ่งบอกถึงความสบายใจและความสนใจที่มีต่อคุณการสื่อสารเชิงบวกเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเธอชื่นชมสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนการยกย่องหรือชมเชยเล็กๆเหล่านี้แสดงถึงความใส่ใจอย่างลึกซึ้งเธอสังเกตทุกสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษและต้องการให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีค่าบางครั้งสัญญาณของเธอปรากฏในวิธีที่เธอปรับตัวเธอยินดีทำสิ่งที่คุณชอบหรือพยายามปรับตัวให้เข้ากับชีวิตและ ความสนใจของคุณการลงทุนเวลาและความพยายามเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่สะท้อนถึงความตั้งใจที่จะเชื่อมโยงหัวใจของเธอกับคุณอย่างแท้จริงเวลาที่เธอหัวเราะไปกับคุณหรือรู้สึกตื่นเต้นไปกับความสำเร็จเล็กๆของคุณเธอไม่ได้ทำเพียงเพราะมารยาทแต่เพราะหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขที่เห็นคุณยิ้มนี่คือสัญญาณที่บอกว่าความสุขของคุณเป็นความสุขของเธอเช่นเดียวกันและเธอพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างคุณในทุกความรู้สึกสัญญาณเหล่านี้ยังปรากฏผ่านการสื่อสารเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเธออาจส่งข้อความถามสารทุกข์สุข ขดิบหรือส่งสัญญาณเล็กๆผ่านการกระทำเธอแสดงความสนใจต่อคุณด้วยวิธีที่ไม่ต้องใช้คำพูดแต่ชัดเจนในทุกการกระทำทุกความสม่ำเสมอและความตั้งใจนี้สะท้อนหัวใจที่อยากอยู่ใกล้คุณความอดทนและความยืดหยุ่นของเธอก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจน เธออดทนกับเรื่องเล็กๆของคุณฟังซ้ำเรื่องเดิมหรือรอคุณในเวลาที่คุณล่าช้าความอดทนเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทแต่สะท้อนความรักและความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์อย่างแท้จริงเธอยังแสดงความรักผ่านการปรับตัวตามอารมณ์ของคุณเธอทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจ และเพื่อให้ทุกช่วงเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นเครื่องหมายของหัวใจที่ตั้งใจเชื่อมโยงกับคุณอย่างแท้จริงทุกสายตารอยยิ้มและการกระทำของเธอล้วนบอกเล่าความรักแม้คุณอาจไม่ทันสังเกตในตอนแรกแต่เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะมองลึกลงไปคุณจะเห็นความรักที่แท้จริงซ่อนอยู่ในทุกการกระทำเธอไม่ได้พูดคำว่ารักแต่ทุกอย่างที่เธอทำแสดงให้เห็นว่าคุณสำคัญต่อเธอมากเพียงใดความรักในรูปแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเสียงดังหรือหวือหวามันอยู่ในคอวอ หามเอาใจใส่ความห่วงใยและความตั้งใจที่จะทำให้คุณรู้สึกมีค่าการสังเกตและเข้าใจสัญญาณเล็กๆเหล่านี้คือกุญแจสำคัญที่จะเข้าใจหัวใจของเธอและเชื่อมโยงหัวใจของคุณเข้ากับเธออย่างแท้จริงทุกครั้งที่คุณสังเกตและเห็นความพยายามของเธอคุณจะเข้าใจว่าความรักไม่ได้อยู่ในคำพูดหรือการแสดงออกชัดเจนเท่านั้นแต่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆของทุกการกระทำการสังเกตสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงทำให้คุณเข้าใจหัวใจของเธอแต่ยังช่วยให้คุณเรียนรู้ที่จะรักและใส่ใจใครสักคนอย่างแท้จริงการสังเกตและใส่ใจในสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยาก ก็แต่ต้องอาศัยความตั้งใจความละเอียดอ่อนและความใส่ใจในทุกสิ่งที่เธอทำการรับรู้ความรักในรายละเอียดเล็กๆทำให้คุณเห็นความงดงามของความสัมพันธ์และเปิดโอกาสให้หัวใจของคุณตอบสนองด้วยความรักเช่นเดียวกันทุกการกระทำเล็กๆของเธอคือภาษาของหัวใจแม้คุณอาจไม่ทันสังเกตในตอนแรกแต่เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะมองลึกลงไปคุณจะเห็นความรักที่แท้จริงซ่อนอยู่ในทุกสายตารอยยิ้มและทุกการกระทำ